ครับมาดูครับครึ่งหลังครับยอดแซฟครับของราชบำรุง ยัง0-0อยู่ครับมาภูครับ ภูไปสวยครับทางซ้าย ครับมีจังหวะให้มาภูครับ ภูตัดเข้าในผ่านครับเอาใหม่ครับภู ของราชบำรุงศิลป์ครับ
โอ้ดีดีดีลูก
เป็นครับเอาใหม่ครับ ตั้งเตะเข้าไปครับ
สอนหนีไปเลยสอนหนีไปเลย
ยกเข้าไปครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงมาดิลงมาเร็วๆดิ ลงมาเร็วๆตัวหลังลงมาด้วยกันเร็วหน้าเขาหน้าเขา โอ้เดิน
ครับ
โอเคไม่เป็นไรเตรียมรับ อยู่ข้างหน้าเขาอยู่ข้างหน้าเขาอยู่ข้างหน้าเขา วิ่งตัวเยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกโอ้ บอลเบอร์ห้า สอนเตรียมรับข้างบน
ไปครับ
ดี
ครับตัดออกไปครับ
ดูตัวหลังวิ่งตัวหลังวิ่งลูก
ครับแต่ครับยอเซฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับยิง
ดีมาก
เป็นครับ
สอนไม่ดิข้างบนเลยในกรอบเลยในกรอบเลยสอน สอน เข้าสอนในกรอบในกรอบ ในกรอบเลยไป
วางไปครับ
สอน
เอาใหม่ครับ ข้ามไปครับมาดูครับเบอร์19
ช่องบนนะช่องบนนะ เข้าหา ไป
เยี่ยมไป
ครับ ไปครับตั้งเตะ
ข้างบน ถึงกูทำตัวโอ้เร็วๆโอ้เร็ว
เร็วๆไปกู
ช้าไปนิดครับเอาใหม่ครับ
สอนในกรอบในกรอบตรงกลางประตู
วางครับ เอาสวยครับ ยิงยิง เอาแล้วนะเจ้าจิ๋ว ไม่เก่งไม่ดีจริงไม่ลงไปอยู่ในสนามนะหมายเลข19
วางใหม่ครับเอาใหม่ครับ เอาครับ
แล้วนิดเดียวไป
เอาครับ
โอ้โห ไม่ไหลให้กับหมายเลข19เอาแล้วครับนะในช่วง ถึงเวลาหลังสรุปละยิงลูกนี้
ไปครับเดี๋ยวได้ครับ
สรุป
ยอแซฟครับ
คืนมาให้ไปเลยลูกนี้ได้ยังไง หักหลังไป ราชบำรุงศิลป์เล่นบอล แต่ถูกกว้างหน้าเย็ดไม่โดนนะลูกนี้เลยไปนิดเดียว
มีกว้างย้อยๆขึ้นไปใหม่ครับ
เกี่ยวไว้ติดไม่ติด เท้าไปนิดอยู่ที่หมายเลข7พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปกว้างไปกว้างมา เปลี่ยนเสร็จแล้วขึ้นมาเลยนะครับนะเปลี่ยนขึ้นแล้วนั่งเก้าอี้สำรองเลย หากไว้หมายเลข7 6 17 7พลิกมาไปเลยยิงเลยมาไว้โอ้โห นิดเดียว ครับเล่นการเตะของโยเซฟ โยเซฟยา ต่อให้เพื่อนหมายเลข10พลิกไหลกลับมา หมายเลข20ดูเดินบอลไป บอลกว้างมาเช็ดนิติ โยเซฟได้บอล25ติดต่อ หมายเลข4สกัดออกไป โยเซฟเล่นบอล หมายเลข16ลงไปแทน หมายเลข10 16คืนกลับไปให้เพื่อนยิงไกลเลยลูกนี้ ออกหลังไป ยังไงกันยังไงกัน หมายเลข17อีกแล้วครับหน้า
เอาใหม่เอาใหม่
หมายเลข17นะครับนาทำประตูให้ราชบำรุงศิลป์ขึ้นนำไปแล้วนะครับ ฟังเสียงนกหวีดด้วยครับ
หน้าเบอร์9มาหน้าเบอร์9 นู่นข้างบน ยัดไปเลย ไอ้วันเพื่อน
ตั้งที่เส้นแล้วเตะ
วิทอยู่ไป
เซฟฟาวนะครับนะ ดูการเตะของ ราชบำรุงศิลป์หมายเลข 17
ยืนชิดดิ
ยิงใส่เข้าไปเลยลูกนี้ ลูกเตะมุม
น้อง เดี๋ยวหาเลยนะพี่บอลนะไม่ออกเลย ไปวันลงวันลง
ไม่อินเหรอครับ ทั้งสองทีมเลย อยุธยาวิไลนะครับนะกับ บางปะอินนะครับราชานุเคราะห์มาเข้าแถวเลยนะครับนะเข้าแถวเลย บางปะอินราชานุเคราะห์อยู่ไหนครับนะได้ยินแล้วมาเข้าแถวเลยนะครับนะมายังเอ่ย
ดีไม่เป็นไร วิทย์วัน เดิน
เจ็ดว่าไงครับเจ็ด ว่า ฟาลูกตั้งเตะของราชบำรุงศิลป์ตอนนี้ก็นำอยู่นะครับ1-0ราชบำรุงศิลป์จิ้มต่อให้เพื่อนเจ็ด ไม่ทันนะครับออกข้างไปนะครับเป็นลูกตั้งเตะของ อ้าวรับไปหนึ่งใบเหลืองนะครับนะ วางบอลแล้วเขี่ยไม่เป็นใจนะครับวางบอลแล้วเขี่ยไม่เป็นใจ
นู่นเลยข้างหน้าเลยวิทย์ ขึ้นไปดิ
หมายเลข17นะ
ยืดมา เดิน นี่
บอลออกไปเป็นลูกเตะมุม
ดูนะวิทย์ดูเบอร์ 9นะ เติมไว้เติมไว้ ให้บอลไว้วัน แข่งไว้ให้บอลให้บอลให้บอลเพื่อน เป็นไร ให้มาให้มาก่อนให้มาก่อนให้มาก่อน ให้
ไม่รู้กันนะครับลูกนี้
เงยหน้า
เตรียมตัวกระแถวไปเลยนะครับคู่ต่อไปนะครับอยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับวิทยาลัยกับบางปะอินราชานุเคราะห์นะครับนะหนึ่ง
เดิน ได้ได้ไปเลยวิทย์ขึ้นเลยวิทย์ วันขึ้นเลยวันวัน
เป็นลูกตั้งเตะของเลอเซฟ
วิทย์เดี๋ยวเดี๋ยว เท้าสอง วิทย์วิทย์วิทย์
โอ้โห
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ วิทย์
มาดูนี้ว่าไงครับมือสาวประตู
เดินไปไว้
ให้เพื่อนซ้าย เอาไหมครับขอโทษขอโพยกันนะครับ ผู้การสนาม
ไป เร็วเร็ว
สกอ ตอนนี้ก็1-1นะในครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับนะ
ช้าช้า ช้าเตะช้า ตั้งแต่ข้างบนอย่างเดียว
ขว้างครับ
โอ้ตามมาดิ ยาวไป โอ้ดู โอ้ยืดไปเลยข้างบนน่ะเวลา
ความทำใจครับเตเม
ลงมาลงมา เดินเดินเดินดิเดินให้ถึงโอ้
ครับ
ค่อยๆเดินไป เยี่ยมมาก ให้เลยให้เลยมัน ลง เยี่ยม
ไปเลยนะครับนะ ช่วงท้ายเกม ราชศิลป์เล่นมาให้เบอร์10จิ้มต่อ เอาลูกนี้ เอาได้นะครับหมายเลข10นะสุธรรมชาติ เป็นที่มาให้นะครับอแชมป์วิทยา นักกีฬาครับนักกีฬานั่งลงนะครับนะเฉพาะโค้ชนะครับนะกองเชียร์ขึ้นมานั่งข้างบนนะครับ โอ้เชียร์กันเอาสนุกมันไปเลยนะครับ
ครับคว้างไปใหม่ครับ
มาดูกันอะไร ต้องช็อตยังไง ไม่ออกไม่ออกเจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋วเข้ากันมาเพื่อนไปแล้วตรงนี้ 17 17ทิ้งทีนึง หมายเลข10 10ออก ชิมไหลไหลไหลเอาซ้าย โอ้โห ไม่ใช่10ธรรมชาตินะดิ17 17เนื้อช่องผู้สาประตู ยังไงมองดูเพื่อนปากต่อที่ มา17เอาบอลลงเก็บบอลลงพลิกไหลมาเข้าเลยผู้สาประตู มาแล้วฟังมา หมดเวลาแข่งขันนะครับ ตั้งแถวเลยครับตั้งแถวเลย สกอร์นะครับ2-1ก็ส่งผลให้ราชบำรุงศิลป์แข่งครบ2แมตช์นะครับนะชนะ1แพ้ 1 นะครับ
โยเซฟทำได้ครับโยเซฟ
ส่วนโยเซฟนะครับก็ต้องไปเจอกับวังน้อย วิทยาภูมิ
ไปลุกไป เป็นปรากฏว่าโยเซฟครับ
เป็น
นำก่อนนะครับตามขึ้นมาแล้วก็มาชนะในช่วงปลายๆครับ
ทีมที่สนุกคู่หนึ่งนะครับนะ พูดคุยกับเพื่อนกันนะครับรู้จักกันนะครับนะโยเซฟอยู่กับที่นะครับไม่ต้องเดิน
ก็เป็นโยเซฟครับคู่แรกชนะไป 2-1 ครับ
เป็นภาพที่สวยงามนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ สนุกทุกคู่นะครับสนุกทุกคู่นะครับนะ
ครับขอบคุณครับเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมากโอเค
ยอดนี่เขาหน้ามาเหรอ
เอาน้ำมา
ขอนำทุกท่านเข้าสู่เสี้ยวสนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไม่มีโอกาสแข่งขันกีฬาฟุตซอลจังหวัดพระนครศรีอยุธ